วันนี้ผมนี่คือการ hao card channel ผมก็วันนี้มาเดิน Toy Hunt ที่มิกจตุจักรนะผมก็มาดูของ มันมีของเก่าผสมของใหม่ร้านเนี้ย เป็นร้านแบบเหมือนโกดังญี่ปุ่นนะผม นี่ก็คือโกดังญี่ปุ่นเวอร์ชันหนึ่ง ผมเดินอยู่โซนกันดั้มซึ่งมีตัวเนี้ยผมน่าสนใจ เนี่ย ECA สนใจ มีกันดั้ม SD ตัวเตียวอุ๋ย กล่องมันอาจจะกล้องอาจจะสั่นๆนะผมต้องค่อยๆดู แล้วมีงานเนี้ยซึ่งไม่ใช่1:4นะจะมีงาน1:200ซึ่งเป็นกันดั้ม ดับเบิลโอไลเซอร์กับตัวของภาคไอ้วิงแล้วก็ตัวของภาคเนี่ยดับเบิลโอ มีคนเดินมาผมก็ไปทายเขาก่อนแล้วผมก็ มีเนี่ยผม ตอนนั้นได้สันขาซึ่งถ้าได้คมมันดีมากเลยก็นี่ ก็ซิล่า แล้วก็จะมีงานเนี่ยอันนี้1:200เอ๊ะ200 1:44นะ งานนี้ผมไม่แน่ใจงานเท่าไหร่นะอันนี้ แต่มันใหญ่กว่า อันนี้ figure อะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลย มาเดี๋ยวไปดูสื่อต่อนะผมเพราะเมื่อกี้คนเยอะ อันนี้งาน figure หมดเลยนะผมก็จะมี กันดั้มอยู่2ตัวนะมันมีตัวเนี้ยก็กันดั้มกับเซต้ากันดั้ม อันนี้งานอะไรไม่รู้นะ มาสค์ไรเดอร์เป็นมาสค์ไรเดอร์ soft ตัวใหญ่สมัยก่อนก็มีของฮิบิกิ แล้วก็จะมีตัว งานของเจได แล้วก็งานของไอเอียก็มีงานตัวไม่น่าสุดมากแต่ก็น่าสุดอยู่ ผมมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์ แล้วก็มีพวกเป็นร่างอุลตร้าแมนสองมือสองแล้วผมก็จะมีของออฟ แล้วก็มีอื่นนะผมก็มีอุลตร้าแมน soft ซึ่งเยอะมาก ให้ดูไม่หมด ห้องล่างมี soft ตัวใหญ่แล้วก็งานอื่น อันนี้มันเหมือนจะมีกันดั้มตัวจิ๋วนะ มีงานตัวจิ๋วก็งาน soft นี่งาน soft เด็กนางยาง โอ้สมัยโบราณเลยนะ คุณนาคินเลอร์เว้ย ตรงนี้จะมีงาน มาสค์ไรเดอร์ผสมกับงานอนิเมะ แล้วก็มีงานของ โชโดซึ่งผมจะดูโชโดก่อนนะ โชโดผมอยากได้คือตัว พวกมาสค์ไรเดอร์ตัวหลักๆอ่ะซึ่งไม่รู้มีป่ะนะ พวกตัวหลักๆอ่ะ ไม่ใช่ตัวรองๆอ่ะ ผมแล้วก็มีงานอื่นอีก อันนี้มีงานกันดั้มนะผมว่ามีกันดั้ม ตัวแซก คำพายกระเป๋า มันมีหลายตัวนะมีกันดั้ม อ๋อ sorry แล้วก็มีงานหุ่นยนต์ซึ่งผมไม่รู้จักนะแต่ก็เท่ดี ก็ผมจะเดินต่อที่อื่นบ้างนะ ของเยอะครับแต่ค่อนข้างนั่น มาเปลี่ยนดูผมจะดูได้หลายร้านนะก็ อันนี้ร้านหุ่นยนต์แล้วก็มีร้านตุ๊กตา figure ผมน่าจะเลือกที่นี่นะ ไอรอนแมน Mark 3แล้วก็มีกินนะโคตรเท่เลย ผมจะเดินดูไปเรื่อยๆนะผมใครสนใจแล้วก็ทักมาได้ครับ ผมจะดูกันหน้ามือสองหน่อยซึ่งผมเจอละ
Iya bagus yuk, let's go, let's go.
ผมสนใจมาละ ผมว่าจะซื้อมือสองอยู่ซึ่งจะมีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ผมเดี๋ยวค่อยดูนะครับ sorry อันนี้ Marvel Legends กับ ไม่ใช่ Marvel Legends ด้วยอะมันมีงาน Marvel Legends ผสมกับงาน อื่นๆของแล้วก็มีการตั้งยูนิคอร์น อุลตร้าแมนข้างล่าง ขบงไอที่มันเล่นกับลูกแก้วอ่ะผมลืมชื่อละ ก็ไอ้ก็มังกรริวคิ ผมเจอแล้วดับเบิลโอผมขอคิดก่อนนะ อาจจะซื้อเพราะผมต้องการกันดั้มมือสองที่โอเค แล้วก็งาน Hasbro งานเก่า เป็นอารมณ์เหมือน Marvel Legends แล้วมี Marvel Legends ข้างในก็มี Figuarts ของ Doctor Strange เวอร์ชันคอมเวอร์ชันหนังภาคแรก ไม่ใช่ comic ไม่อื่นนะ ก็ขออนุญาตเป็นยังไงครับผม part 2อันนี้มีไปถึงสามสอง part สอง part นะผมอันนี้จะเป็น part ของฝั่งนี้นะ ก็ เปิดมาก็เจอของจะเอาว่าคือกันดั้มสองตัวเนี้ย ผมจะเอาคือตัวแรกก็คือโอคันต้า ต้องดูก่อนว่าของมันครบอะไรไหม ถ้ามีของแค่นี้ผมว่าอาจจะไม่เอา ต้องดูด้วยว่ามันงานอะไร ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ดูแล้วต้อง HG เอ็กเซียนี่งาน HG แน่นอน ผมดูออกเพราะว่าผมเคยซื้อ มาผมขออนุญาตตัดคลิปไปนึงนะผม แล้วนี่ผมมาเดินอีกฝั่งหนึ่งนะผมก็ มันจะมีงาน Marvel Legends ตรงนี้ ที่น่าสนใจผมก็คือนี่ มีเทนอสเป็นของน่าจะ Figuarts แล้วก็มีเทนอสด้านหลังเป็น Marvel Legends แล้วก็มีตัว Marvel Legends ตัวอื่นๆ แล้วก็มีสัตว์5นิ้วก็คือมีเทนอส มีวิกแลส โมเดิร์นทอร์แล้วก็มีตัวสตีฟโรเจอร์ ตอนนี้อยู่ในชิล วินเทอร์โซเยอร์เป็นโมของภาค วินเทอร์โซเยอร์ภาคคาตาวิกาวินเทอร์โซเยอร์นะผมก็ ข้างหน้าเป็นงาน fig และข้างหลังก็จะเป็นงาน Marvel Legends กับ น่าจะเป็น Marvel Select ว่าสัก Marvel Legends นะข้างหน้าน่าจะเป็น Select ตัวเนี้ยไอ้ Abomination อ่ะกับไอรอนเนี้ยน่าจะเป็น Select แต่พวกข้างหลังอ่ะ เป็น Marvel Legends ซีรีส์ของ Iron Man 3 ซึ่ง มีตัวอยากได้นะของอยากได้ก็คือตัว 42ของตัว Weeping Age ผมมีแล้ว ข้างหลังก็จะมีคาร์ตัส ผมหวังผมคิดดูแล้วน่าจะเป็นไม่ Marvel Legends ก็ Marvel Universe แล้วก็นี่ผม อันนี้เป็น Marvel ของ Marvel เหมือนกันซึ่งอันนี้จะเป็นตัวฮักซึ่งผมสนใจนะ มีทอข้างหลัง แล้วก็จะมีตัว Marvel Select ก็มี Marvel เป็น Figma ของจะได้เป็นงาน Figma ของเยอะผมก็ ผมสนใจคือธานอส ถ้ามีของเพิ่มถ้าจะได้ไม่มีมือส่วนนั้นคือทอข้างหลังอาจจะเอา แต่แน่ๆคือกันดั้มผมต้องดูกันดั้มก่อนว่าอะไรเพราะผมค่อยวางเวลผมจะไม่ค่อยสัตซื้อ แต่ไม่มี Marvel Universe นี่สองตัวนี้ก็น่าสนใจนะ มีตัวนี้ดีกว่ามีตัว X20 อันนั้นแมนมีตัวเนี้ยผมรู้จักแต่ก็เป็นเกาะในภาค ไอ้อันนั้นแมน2อ่ะบิ๊กแลก็เหมือนกัน ซึ่งไม่ค่อยเห็นนะงาน Marvel Universe ซึ่งราคาค่อนข้างดี คลิปนี้ขอจบยังไม่จบอะแต่ขอดูร้านอื่นต่อ อาจจะให้ดูร้านอื่นต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อกัน ก็มีร้านเนื้อผมก็ร้านนี้ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะก็ผมขอเดินดูเรื่อยๆก่อน มี fig โดเรมอนอ่ะแล้วก็มี fig ของนายมิกาจูเต็มเลย ผมกันดั้มมือสองจ้ะ มือสองเยอะเลย ไอ้งานอะไรวะเนี่ย งั้นขออนุญาตตัดเป็นเนื้อผมเพราะว่าเจอของสนใจแล้ว ต้องถามพี่เขาก่อนว่าของครบไหมถ้าครบอาจจะซื้อก็คือ ฟรีดอม มันคืองานอะไรก่อนนี่นะประเด็น โอเคผมอนุญาตตัดมาไม่นึงนะผมขอให้ดูตู้โชว์นี้ก่อน ซึ่งตู้นี้เยอะของเยอะมาก ก็ผมจะดูผ่านๆนะผมใครไอ้ไหนทันก็คุณก็ลองดูก่อนนะผมจะให้เดินผ่านๆผมจะหางานเป็น action figure นะ ก็มีงาน figure เป็นงานเป็นตู้ เป็นงานตู้ผมซึ่งมันก็มีของเยอะปนกันไปซึ่งของจะเยอะนะก็จะดีมากด้วย เนี่ยงานที่แบบว่า เนี่ยตั้งแต่เด็กอะ คือคุณไม่ได้ตั้งแต่คือมันดีมากเลยของมันเยอะแล้วก็ของมันเพียบ ผมเหมือนเห็นกันดั้มอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม มีมั้งมีมันไรเดอร์ดีกว่า อันนี้มามีพวกซุปเปอร์ฮีโร่ เป็นไม่ใช่งานจุดขยับอ่ะเอ้ยเป็นมาเลยเจนโอเคมีของน่าสนใจอยู่ ก็ขอตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะผมของฝั่งนี้ก็อาจจะมีตัดทำคลิป short นะผมก็อาจจะทำคลิป short แยกๆนะอะไรพวกนี้เพราะว่าผมหายไม่ได้ก็เจออีก part หนึ่งนะผมโอเคเจอกัน